เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย ประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2562 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทย ไคยอนซัดโทษ พาประจวบบุกเฉือนเมืองทองประเดิม 3 แต้ม SCG เมืองทองยูไนเต็ดประเดิมเกมแรกในไทยลีกฤดูกาล 2019 ได้ไม่สวยหรู หลังเปิดบ้านพ่ายประจวบ FC ไปด้วยสกอร์ 0-1 โดยทีมต่อพิฆาตได้ประตูชัยจากลูกจุดโทษของอันเดอร์สัน คายอน ในครึ่งแรกในฟุตบอลไทยลีกวันนัดแรกของฤดูกาลเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยเปิดฉากครึ่งแรกในนาทีที่ 4 แฮเบอร์ตี้ เฟรนันเดสได้ซัดฟรีคิกระยะ 35 หลาด้วยซ้ายส่งบอลเลี้ยวออกหลังไป ต่อมานาทีที่ 6 อีโฮ รับใบเหลืองแรกของเกม หลังจากไปใช้มือตบบอลจังหวะที่อดุลหมื่นสมานวางบอลขึ้นหน้า ยังเป็นเจ้าถิ่นที่ได้บุกอย่างต่อเนื่องในนาทีที่ 11 วีรวุฒิกาเหยมคอสบอลจากซ้ายที่เสาแรก ไปส่งให้ธีรศิลป์แดงดาตอกส้นยิงส่งบอลไปเข้ามือณัฐขจรมารี เกมยังดำเนินต่อเนื่องมาถึงนาทีที่ 13 นัสตาพลมาลพันธ์ไปเปิดปุ่มเสียบอดิศักดิ์ไกรสอนแต่ผู้ตัดสินนิวัฒน์อินสะอาดไม่ว่าอะไร ก่อนที่ในนาทีที่ 15 สุพนัทบุรีรัตน์เรียกเสียงฮือฮาทั้งสนาม หลังจากลองกดด้วยขวาจากหน้ากรอบเขตโทษณัฐพงศ์ขจรมารีทุบบอลออกหลังไป ต่อมาในนาทีที่ 26 สุพนัทบุรีรัตน์ไปเสียบมาเทอุสอาเวสล้มลงในกรอบเขตโทษ ผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษทันทีแฮร์ริสันไคออนรับหน้าที่สังหารไปไม่พลาดส่งผลให้พีทีประจวบ FC นำ 1-0 หลังจากเสียประตูเจ้าบ้านพยายามบุกทวงประตูคืนจนนาทีที่ 41 แฮมเบอร์ตี้เฟรนันเดสได้ปั่นฟรีคิกด้วยซ้ายหน้ากรอบเขตโทษ บอลยังเลี้ยวออกหลังก่อนที่แฮมเบอร์ตี้เฟรนันเดสจะเปิดลูกเตะมุมทางขวา โดยโอมานซุกขึ้นมง บอลก็ยังไปติดแนวรับทีมเยือนอีก เวลาที่เหลือไม่มีสกอร์เพิ่มหมดครึ่งแรก SCG เมืองทองตาม PT ประจวบ FC 0-1 กลับมายังครึ่งหลังนาทีที่ 48 เมทิอุส อาเวส หลุดเข้าไปยิงที่เสาแรก แต่บอลกลับเข้าข้างตาข่ายซะงั้น ต่อมา SCG เมืองทองมีโอกาสได้ลุ้นอยู่บ้างจากอองทู เปิดบอลจากฝั่งขวาของสนามไปที่เสาแรก บอลเลยมาถึงอดิศักดิ์ไกรสอนโฉบเข้ามาโหม่งแต่บอลไม่ผ่านมือณัฐพงศ์ขจรมาลีนายทวารชิมเยือน เจ้าถิ่นพยายามโหมบุกหนัก แล้วก็มีลุ้นในนาทีที่ 65 เมื่อแฮเบอร์ตี้ เฟรนันเดสแทงบอลให้อองชูหลุดเข้าไปยิงในกรอบเขตโทษ แต่หัวหอกทีมชาติเมียนมากลับยิงบอลเหินข้ามคานออกไป อย่างน่าเสียดาย นาทีที่ 71 เจ้าบ้านถอดอองชูแล้วส่งมาริโอยูรอฟสกี้ไปปั้นเกมแทน ก่อน SCG เมืองทองจะมีลุ้นในนาทีที่ 79 แฮเบอร์ตี้ เฟรนันเดสเปิดบอลจากขวาไปที่เสาแรกณัฐพล มาลพันธ์สกัดบอลก่อนที่ธีรศิลป์แดงดาจะเข้าทำสกอร์จบช่วงท้ายเกมกิเลนพยองพยายามเปิดเกมบุกเต็มอัตราแต่ไม่สามารถเจาะผู้มาเยือนเข้าไปได้ จบเกม SCG เมืองทองประเดิมไทยลีก 2019 พ่าย PT ประจวบ FC 0-1 โดยโค้ชฝั่ง SCG เมืองทองได้กล่าวว่าจริงแล้วเราไม่สามารถเปิดบอลจากด้านข้างได้เลยแม้ว่าช่วงหลังจะทำได้ดีมากขึ้นถ้าถามว่าตอนนี้กดดันไหมกดดันแน่นอนครับกับการอยู่ทีมใหญ่จะรอความสำเร็จได้ไม่นานผมขอรับผิดชอบด้วยตัวเองอย่าไปว่าน้องๆเลยนะฮะส่วนของโค้ชฝั่งทาง PT ประจวบ FC กล่าวไว้ว่าผมเครียดมาเดือนกว่าในเรื่องของการจับตัวผู้เล่นโดยเฉพาะในแนวรุกอย่างแฮร์ริสันไคออนที่เพิ่งเข้ามาสู่ทีมได้ไม่นานนักอย่างไรก็ตามผมยังมองว่า SCG เมืองทองยังเหนือกว่าทางพวกเราอย่างมากจริงๆผมไม่ได้มองว่าการชนะพวกเขา3นัดติดจะมีอะไรที่ดีเกิดขึ้นนะ โค้ชโบ้ชูลูกทีมฉลามชลเล่นด้วยหัวใจไม่สนแม้โดน2แดง ภายหลังจากจบเกมในศึกไทยลีกวันซีซั่น 2019 นัดแรกเมื่อวันเสาร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทัพฉลามชลชลบุรี FC สามารถบุกไปยันเสมอกับแชมป์เก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างสุดมัน 2-2 คว้า 1 คะแนนออกจากถิ่นช้างอารีนาได้สำเร็จล่าสุดทางโค้ชโบ้จักรพันธ์ปั่นปีเฮดโค้ชวัย39 ปีของชลบุรี FC ได้ออกมาเปิดเผยหลังจบเกมนี้ว่า ทุกทีมที่มาหวังแต้มจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพราะทุกทีมก็รู้ว่าการที่มาเล่นในถิ่นบุรีรัมย์นั้นเป็นงานที่ยากมากแต่ขอชื่นชมน้องๆที่มีหัวจิตหัวใจเป็นนักสู้กันในส่วนของเรื่องที่เราเสียใบแดงถึง2ใบผมคิดว่ามันเป็นไปตามเกมผู้เล่นเราตัดฟาวล์แต่ดวงไม่ดีไปหน่อยที่คนตัดฟาวล์มีใบเหลืองติดตัวมาแล้วซึ่งผมพยายามบอกน้องๆว่าให้วิ่ง counter attack เราต้องตัดฟาวล์อย่าให้เขาเล่นเกมรุกเร็วสำหรับเกมหน้าที่จะเล่นในบ้านพบกับสมุทรปราการ FC ผมคิดว่าบอลลีกการเล่นในบ้านนั้นเป็นตัวเลือกอื่นที่ไม่ต้อง3แต้มเท่านั้นครับโดยโปรแกรมนัดต่อไปในศึกไทยลีกของชลบุรี FC จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสมุทรปราการซิตี้ในวันศุกร์ที่ 2 มีนาคมนี้ที่สนามชลบุรีสเตเดียมเวลา 18 นาฬิกา แอร์ฟอร์ซพังคาถิ่นพ่าย 1-3 BG ยังรั้งฝูงเชือดขอนแก่น 1-0 กระต่ายแก้ว BG ปทุมยูไนเต็ดโชว์ฟอร์มสมราคาเต็งเลื่อนชั้นกลับสู่ไทยลีกวันหลังเฮ2นัดติดล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะทีมบ๊วยขอนแก่น FC 1-0 ขณะที่เต็งแชมป์อีกทีมอย่างสุภาพบุรุษวงจักรอาร์มี่ยูไนเต็ดระเบิดฟอร์มเก่งเป็นแค่2ทีมกับ BG ปทุมที่เฮ3นัดติดต่อกันหลังเปิดบ้านยำ MOF ศุลกากรไป 3-1 นำจ่าฝูงร่วมกับ BG ปทุมแต่ผลต่างประตูได้เสียเป็นรองส่วนอินทรีทัพฟ้าแอร์ฟอร์สพังคาถิ่นโดนหนองบัวพิษบุกโคก 3-1 อีกคู่ระยอง FC พลาดโดนเกษตรศาสตร์ FC บุกเสมอ 1-1 ในศึกไทยลีก 2 ฤดูกาล 2019 เลกแรกเมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดย The Eagle Air Force United เปิดบ้านทำศึกไทยลีก 2 พบพญาไก่ชน โดยผลงานนัดล่าสุดที่ผ่านมา Air Force United เปิดบ้านเฉือนเอาชนะอุดรธานี FC มาแล้วทั้งสิ้น 2-1 ขณะที่หนองบัวพิษ FC บุกไปเอาชนะอยุธยายูไนเต็ดมา 1-0 ส่วนสถิติที่ทั้งคู่เคยพบกัน Air Force United ทำได้ดีกว่าหลังเอาชนะ 1 เสมอ 1 สำหรับสถานการณ์ความพร้อมล่าสุดในเกมนัดนี้ Air Force United ยังไม่มีจักริดเข็มนาฏและณัฐพลเทพอุทัย 2 ปราการหลังที่ยังมีอาการบาดเจ็บ ขณะที่แนวรุกสิทธิโชคกันหนู และสมศักดิ์มุกสิกพันธ์ก็ยังไม่ฟิตพอสำหรับเกมนี้ ขณะที่ผู้เล่นตัวหลักๆรายอื่น พร้อมจะลงสนามทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพิสารดอกไม้แก้ว เกร็กฮูล่า เคนวินเซนต์ และไฟซาลซายาเต้ ขณะที่ทีมเยือนหนองบัวพิษ FC มาในทีมชุดใหญ่เช่นเดียวกันนำโดย ธนาชนะบุตร เดนิส มูริโล และเดวิด คูเอวาถูกส่งลงทีเดียวในแนวรุกทั้งหมด โดยเริ่มเกมมา 2 นาทีหนองบัวได้ทักทายก่อนเมื่อทศพลกระชากบอลจากฝั่งขวาเข้าไปในขอบเขตโทษ ก่อนเปิดไปที่เสา2ให้มูริโลวิ่งเข้ามาชาร์จจ่อๆแต่บอลหลุดออกหลังไป ต่อมาทีมเยือนเป็นฝ่ายได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่มูริโลสอดตัวขึ้นมายิงผ่านมือพิสารเข้าไปให้ทีมออกนำ 1-0 นาทีที่ 27 หนองบัวมาได้ประตูที่ 2 จากจังหวะที่มามุสสาดบอลยาวจากประตูขึ้นมาแดนหน้าเป็นยูเซฟที่เก็บบอลได้จังหวะแรกก่อนกระดกบอลข้ามหัวพิสารเข้าไปให้ทีมหนีห่างเป็น 2-0 หนองบัวพิษยังคงเปิดเกมรุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่องจากจังหวะนี้มีลุ้นอีกครั้งเมื่อธนากระชากบอลขึ้นมาทางริมเส้นฝั่งขวาก่อนเปิดบอลเข้ากลางให้กับทศพลวิ่งมาแปรบอลเน้นๆแต่พิสารยังทุบออกไปได้ ท้ายครึ่งแรกหนองบัวพิษมีลุ้นอีกเมื่อวิชิตชัยกระชากบอลขึ้นมาริมเส้นฝั่งขวาก่อนจะไหลให้กับมูริโลวิ่งมาช้าจ่อๆแต่บอลข้ามคานออกหลังไปอีกแล้วหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกหนองบัวพิษ FC บุกนำ Air Force United 2-0 โดยกลับมาเล่นกันต่อครึ่งเวลาหลังนาทีที่ 55 Air Force พลาดโอกาสได้ประตูตีไข่แตกจากจังหวะที่ทีมได้ลูกเตะมุมฝั่งซ้ายออสการ์เปิดบอลเข้ากลางแต่เป็นสมศักดิ์ที่ชาร์จเข้าไปผู้ตัดสินชี้เป็นลูกฟาวล์นาทีที่ 61 Air Force พลาดโอกาสได้ประตูตีไข่แตกอีกครั้งจากจังหวะที่ณัฐพลกระชากบอลขึ้นมาจากฝั่งซ้ายก่อนซัดเน้นๆบอลแฉลบแนวรับทีมเยือนบอลกระดอนไปโดนคานออกมาอย่างน่าเสียดาย นาทีที่ 64 หนองบัวพิษมาได้จุดโทษจากจังหวะที่ออสการ์ไปทำฟาวล์ทศพลในกรอบเขตโทษเป็นมูริโลสังหารเข้าไปทำให้ทีมนำไป 3-0 ท้ายเกมนาทีที่ 81 หนองบัวพิษมีลุ้นอีกจากจังหวะที่มงคลกระชากบอลขึ้นมาทางกาบซ้ายก่อนล็อกหลบทานันเข้าไปยิงด้วยขวาข้ามคานออกหลังประตูไป นาทีที่ 91 แอร์ฟอร์สมาได้ประตูตีไข่แตกจากจังหวะที่พันศักดิ์สอดตัวเข้ามาชาร์จบอลเข้าไปตุงตะข่ายให้กับทีมไล่มาเป็น 1-3 ช่วงเวลาที่เหลือทำอะไรกันไม่ได้หมดเวลาการแข่งขันหนองบัวพิษ FC บุกมาเอาชนะ แอร์ฟอร์สยูไนเต็ด 3-1 สำหรับผลการแข่งขันคู่อื่นมีดังนี้ BG ปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านเฉือนชนะขอนแก่น FC 1-0 ระยอง FC เปิดบ้านโดนเกษตรศาสตร์ถล่ม FC บุกตีเจ้า 1-1 และอาร์มี่ยูไนเต็ดเปิดบ้านแซงชนะ MOF ศุลกากร 3-1 และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2562 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทย เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ